ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้ดู โดนบังคับมากินเดี๋ยวกินให้ดู
นี่ขนาดโดนบังคับนะอ่ะเริ่ม
เริ่มยังไงอ่ะ นี่ นี่ เสียงเข้าหรือเปล่าครับเดี๋ยวจะถามเลยนะ ว่าอันเนี้ยเรียกว่าอะไรเรียกว่าช้อนหรือว่าซ่อม หรือว่าช่อมซ่อมหรือว่าช้อนซ้อนซ่อมหรืออะไร อ่ะบอกผมแค่นี้แหละผมอยากรู้แค่นี้แหละบอกว่าซ้อนซ่อมหรืออะไร อันนี้เข้าใจอยู่ว่าเป็นมีดโอเคเดี๋ยวกินให้ดู โคตรเปรี้ยวเลย